สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติครู กำหนดอยู่ในกิจจานุเบกษา กำหนดให้ครูมีคุรุสภา ในศึกษาธิการงานกระทรวง ช่วยควบคุมจรรยามารยาท ทั้งหมายมาตรเรื่องวินัยไม่ขัดขวง อีกส่งเสริมฐานะไปไม่เคยลวง พร้อมทั้งพ่วงสามัคคีมีปัญญา ด้วยเหตุนี้ในทุกปีมีประชุม จะเชิญกลุ่มผู้แทนแจงปัญหา ว่าในรอบขวบปีที่ผ่านมา ครูทั่วหล้ามีปัญหาคับข้องใด ในสมัยจอมพลป.เป็นประธาน ท่านประสานให้รู้แจ้งแถลงไข เพื่อให้คนได้เคารพและเข้าใจ ครูผู้ให้สอนคนดีมีวิชา ครั้น 16 มกราฟ้าลิขิต เป็นวันปิดราชการงานศึกษา จัดพิธีรำลึกถึงครูบา รู้รักษาทั้งคุณงามและความดี ทั้งยังมีกิจกรรมนำขับขาน สมสมานปฏิญาณตามวิถี ให้รู้รักและสมัครสามัคคี กีฬามีก็แข่งขันกันรื่นเริง ว่าถึงดอกไม้สำคัญของวันนี้ ความหมายดีชี้ให้ศิษย์คิดเถลิง โบราณกล่าวว่าไว้ให้บันเทิง จนรู้เชิงเบิ่งมองด้วยสองตา มีข้าวตอกดอกมะเขือเหลือจะนับ ศิษย์ก็รับรู้ไว้ไม่หนักหนา เอาชนะความเกียจคร้านรานวิชา บ่มปัญญาอ่อนน้อมแลถ่อมตน หยิบหญ้าแพรกแทรกใส่ด้วยใจรัก บนพานพักประจักษ์ไว้ไม่ขัดสน สติงอกปัญญาเงยเผยตัวตน ให้เป็นคนเหนือคนล้นวิชา ข่มความคิดจิตตั้งดังดอกเข็ม แหลมคมเข้มกว่าใครจะคิดหา คุณภาพซาบซึ้งตรึงปัญญา นี่แหละนะความเป็นมาของวันครู
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา